สบายดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน
สบายดีพี่น้อง สู่คู่สู่คนสู่หม่องสู่บ่อน มื้อนี้มาพบมาพ้อกับช่องบ่าวโมเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่าวโมสิไปเบิ่งพ่อน้องเยี่ยมเอาหมากค้อ
เอาหมากค้อ ไปกับ
เปื้อนเลยเด้
ไปกับน้องหยังอันนี้
ไป เอา ชื่อหยังก่อน
ลืมชื่อหมอ
ชื่อหยังก่อน ชื่อมี
ชื่อมี ชื่อมี
บ่ มาเหนียวบ่
มีน้อย มามี
เหนียวบ่ คันเหนียวน่ะบอกอ้ายได้
ไปเอาหมากค้อกับน้องมี โอ้
โอ้ ค่อยผู้เด้ โอ้
สายกกค้อเด้ กกค้ออยู่พุ้นบ่
เออ เสียงไว้ซั่น เสียงไว้ซั่น เสียง
ฝากติดตามต่อๆไป
เสียงลุงแล่น
โอ้ ฮู้จักอีก
เสียงฮู้จักเบิดเนาะ
เดี๋ยวจะไปเอาหมากค้อกับพ่อสาวเยี่ยม เราได้ไปเอาก่อนแล้วเนาะ เฮาเดี๋ยวนำไปนำหลังกับน้องมี่
ซิว
บ่ คักบ่ อ๋อ
ยัง
ไป
ยังเกือบตก เออ น้องไป ตอนนั้นจะมาเอาเนาะ ตอนนั้นจะมา ตอนนั้นจะมานะ
กกค้ออยู่หว่างใดเนาะ เห็นแต่กกค้อ บ่เห็นคนเอาบาดนี้ แดดตอนเที่ยงกันนะ แจ่มเลย ฮ้อน
ตกตาย
ฮ้องหาพ่อบ่หำดู
เออ ล้ม ยัง บ่
มีเยอะหมากค้อนะ อยู่ป่าพุ้นเนาะ มันมีมดแดงหลายนี่ จักมันจั่งบ่เบิด เขาขึ้นเอาบ่ได้
น้องมีน้องมี
น้องมีหยัง
สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ก็จะได้ขึ้นหมากค้อว่าซั่น จะได้ขึ้นหมากค้อไปฝากย่าอีก
พ่อสาวเยี่ยม
โดย น่าจะได้ขึ้นหมากค้อ หอมถ่านน้ำอ้ายลูกเด้
อ มาพี้ มาพี้
มดแดงหลายเด้ เพราะว่าพ่อสิเริ่มขึ้นแล้ว
เอาพี่มดแดง
มดแดงหลาย
ถ้าเก็บเด้
อ หา
กินเป็นอยู่บ่
กินเป็น โอ้ เออ เคยไปเอาจักเทื่อบ่ เคยไปเอาจักเทื่อเลย
แต่ก็คือว่าอันนั้น หมู่ละมาใส่เบ็ดอยู่ที่แถวนี้เนาะ
ปีนี้บ่ได้จักเทื่อ
โอ้
บ่เคยมาใส่ฮอดพี้
กบหลายเด้เขาที่นี่
เออ
ใช่ หมอใด หมอบิ๊กบ่ หรือบ่ได้
แม่น บิ๊กวัน
เออ พันหมากค้อ
ตอนนี้เพิ่นกำลังขึ้นเนาะพี่น้อง มันสิพันลงมาเลย
เออ
ตกแล้ว
เออ
เดี๋ยวสิเขา มดแดงหลายเนาะ
มดแดงหลาย
มันอยากลงบ่ อยากลงป่าเขาบ่
ไปไส บ่หมด
ระวังมดเด้อ เห็นอะไรในป่าข้าว น้องหมา <laughs> สอนโต หยัง มดแดงบ่ หำย่านมดแดงอยู่บ่ บ่ย่านอีก บรรยากาศรอบๆกกค้อ เถียงสาวเยี่ยมก็น่าสิอยู่เทิงพู้นพี่น้องเอ้ย โอ้
มันว่าอยู่อย่างนี้เด้
ลงไปนี่ก็สิเป็นห้วยเนาะ ห้วยซึ่ง เป็นแต่ป่ายาง มีป่ายาง
หว่างใด๋ เคยเห็นผีหว่างพู้น
พู้น หว่างลุ่มพู้น จักเห็นผีหรือเห็นคนแหละ
มีผีกลางเว็นบ่
<laughs> ผีออกกลางเว็น ไม่น่าเชื่อเลย อยู่ปลายค้อ
พู้น ปลายค้อพู้น พ่อหำอยู่ปลายค้อพู้น เออ พู้น พู้น พู้น
เห็นบ่ ตกบ่
สุกละ
สุกละ
เออ
สุกละ
เออ
สุก ยัง มันกันสุกเด้
มันสุกบ่ แม่น นั่นแหละ มดแดงบ่ ไม่ใช่
สิลงไปเอาง่าหมากค้อก่อน อยู่กลางป่าเขา
เออ บ่ลง บ่ลง
โอ้ ได้มาแล้วพี่น้อง ง่าหนึ่ง ไป เอาไป หมากค้อมันน่ะ มันสิเป็นหล้าเนาะพี่น้อง ถ้าสมมุติตามธรรมดามันสิเบิดแล้วยามนี้ เนื่องจากหมากค้อต้นนี้มันเป็นหล้า เป็นบ่ถืกยามนะ เอานี่
ลองซิมเบิ่งก่อน เป็นแนวใด หวานบ่คือแซ่บ
หวานบ่ หวานหรือส้ม
เก็บก่อน เก็บก่อน
เอานี่ หำกินเป็นบ่ กลืนในแล้วบ่นี่
กลืนบ่ในบ่
โอ้
กลืนบ่ใน
โหดร้ายอีหลี อืนไปเลย
บ่าวเคยอืนบ่
มันเย็นตัด
บ่ บ่าวเคยอืนบ่ บ่เคย เคยอืน
โหดร้ายเว้ย น้องมี น้องมี
แม่ตก
ตกแหละ ถิ่มโลด ตกแล้วก็ได้ เพิ่นยังหาอยู่นะพี่น้อง อยู่ปลายพู้น บ่เห็น ก็บ่ได้สูงปานใด เป็นต้นไม้ต้นน้อย ค้าง ตอนนี้เพิ่นก็ได้ลงมาเรียบร้อยแล้วเนาะ มดแดงหลายอีหลี สาเหตุที่หมากค้อยังเหลือก็ย้อนว่ามดแดงหลาย ในมือบ่าวโมนี่เนาะ มดแดง
มดแดง
เต็มตึ้งเลย
กัดแล้วมันกัดเนาะ ปาดโธ่ โอ้โห เออ ออกลูก ครับ ยืนถ่ายข้างนอกเด้
อ โอ้
เอาเข้าใกล้บ่ได้ลูก
มดแดงไต่เยอะๆๆอยู่เลยพี่น้อง ขนาดอยู่ในง่ายังส่ำนี้เด้นี่
ปาด นำง่าส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อนี่
อยู่เทิงต้นแฮงหลายกว่านี้บ่
เทิงต้นแฮงหลายกว่านี้ เอาจน
โอ้ย บวยบวย มดแดงหลายขนาด
มดแดงหลาย มาหามายืนถ่าพี่น้อง เออ บ่ลูก เข้ามาบ่ได้
โอ้
มดแดงหลาย โอ้ หมากค้อมันเหลือ
เนื่องจากมีมดแดงป้องกันจั่งเหลือ
ปกติมันบ่ฮอดยามนี้นะหมากค้อนี่
แม่นแหละ
มันเบิดแล้วเนาะ
แม่น
อันนี้เพิ่นยังเหลือมดแดงลูก มดแดง
มาอยู่พี้ เอา
เริ่มบุกคุกคุกคานเนาะครับ ปุ๊บ ปุ๊บ มดแดงหลายลูก มา เดี๋ยวพ่อหักเอามาให้เด้อ เดี๋ยวพ่อหักเอามาให้ลูก จะติ๊ก
น้องมี่เพิ่น
น้องมี่เพิ่น
เพิ่น
เออ มดแดงกัด นี่ลูก นี่ นี่ ของบักหำเด้
ค้อก็หวานคักอีหลีพี่น้องเอ้ย
ต้องบิด
มันสุกแล้ว
ก็ยังบ่สุก
มือกล้องถือมดแดงขบ
ก็ยังว่าพูด
มดแดงขบ
ลงมาทางลุ่มมากัดย่องมาทางลุ่มอีก มดแดง
แม่
ฮังมันเด้
เต็ม
ในตีนบ่าวโมนะ
อย่าเข้าป่าลูก ถ้าทำมันก็บ่เหลือพี่น้องเอ้ย มีตัวยาม
มีแต่หานยาม
ตัวยามโหด
เออ อย่าเข้ามาลูก มดแดง คันไผ ไผมันกัดไผบ่ฮะ เออ ทำเนี่ยบ่
โพดโพมดแดง
แดงก็ขบมือกล้อง อยู่บ่ได้ นี่ นี่
บ่ได้พี่น้องเอ้ย มดแดงหลายโพด โพดโพ
หักไปเบิดเลย แต่ก็ยังออกง่าย มันเข้าเหง้าเลย
โพดเลยพี่น้องเอ้ย มดแดงเต็มครับ มดแดงใส่น้ำ ไล่ออกพี่น้อง
ไล่นำหลังก็ได้
ไว้
หลังจากที่เฮาได้เก็บหมากค้อเรียบร้อยแล้วพี่น้อง โอ้ย มดแดงยังไต่เยอะๆอยู่เลยนี่ โอ้ กะโพดกะโพ น้องมี่ฆ่ามดแดงแล้วตอนนี้ พู้น ใส่ๆ หยับไป หยับไป หมากค้อได้เต็มกะต่าพอดีเลย
สั่นมดแดงออก
น้องมี
มดแดง
น้องมีก็สั่นมดแดง โอ้
ส่วนน้องมี้น้อยก็บ่ย่านอีก มดแดงกับเพิ่นกะ
โอ้
โอ้ จักความคักพี่น้อง
แม่ตกนี่
เออ ตกก็เก็บข้าว
เบิ่ง
นี่ตกนา
ตกไฮ่นาบ่
ตกไฮ่นา
ตกไฮ่นา
นี่นะ
นี่
ป้า ถึงมดแดง มดแดง ยับไป ยับไป
เบิ่ง อ้ายจะเอาให้เบิ่ง ยืน ยืน ยืนอยู่ตรงๆ นี่ หมากค้อเฮาพี่น้อง นี่มดแดงนี่ นี่ ในส่งนี่
ถูกเคยครับ
<laughs>
ผมไม่ใช่
ผู้ใดผู้ เถียงไผ
เถียงลุงแดนบ่
เถียงลุงแดนบ่ โอ้
เฮาบ่ฮู้ เฮาเคยไปบ่ บ่ เฮาเคยไป บ่เคยไป
มดแดงออกแล้ว
แดงออกแล้ว
ไข่มดแดง
ไล่มดแดง
ผลงานหมากค้อ
แม่มดแดง
อีก เฮากินเป็นเนาะ
บ้านเนี่ยอยู่สิสุกบ่
มาฮอดนี้ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเด้อ
มาฮอดนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เด้อพ่อแม่พี่น้อง ฝากกดติดตามช่องบ่าวโมเด้อพี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดี